ครับสวัสดีครับผมชื่อนายแผงใจพิงครับ ครับ ตรงนี้ครับเมื่อก่อนนี่ครับเป็นไฮ เนี่ยไฮเลียนร้อยครับหรือว่าไฮหมุนเวียนครับ ครับ เดี๋ยวนี้เขาก็หันมาปลูกกาแฟในใต้ร่มเงานะครับที่ตามแนวทางสววสเขามาได้สนับสนุนที่ว่ามาช่วยการเขาเดินพื้นที่ไรแปลงนะครับว่ามันเหมาะสมใดจะใดในจุดนี้ครับก็ทดลองว่าว่าปลูกในร่มเงาเนี่ยมันดีจะใดครับมันดีจะได้นี่คือว่ามันจะดีมันคือว่าการมันดีนี่คือว่าเขาได้ดูแลป่าไปตัวในจุดนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับการเขาเนี่ยไห้นี่คือว่า เขาถางไปหมดนี่คือว่าเขาต้องล้อเผาเขาต้องล้อเนี่ยตลอดปี มันบ่เหมือนเขาเนี่ยกาแฟกาแฟเนี่ยเขาเนี่ยข้างแรกนี่เขาก็สามารถจะอยู่กับมันเป็นชิปเช้าปีได้นะครับในข้างแรกนี่ก็มันจะเพิ่มรายได้ให้เขา หนักขึ้นนะครับ แล้วพี่น้องนี่เขาก็หันตัวเขาว่าเขาทำกาแฟนี่มันดีจะได้เขาขายจะได้ อ่าเขาก็ เขาก็มี มี มีเจ้าหน้าที่เขาคอยแนะนำว่าเออเรื่องตลาดนี่บ่มีปัญหาเดี๋ยวสววสเขาจัดการทั้งหมด เขาก็ ไปตามตีว่า ตีเขาไว้วางใจสววส เขา มาเสนอตามแผนนะครับเขาได้แผนมาแล้วเขาจะทำ กาแฟนี่มันก็จะง่ายขึ้นบ่ว่า จะเป็น โรงเรียนแปรรูปกาแฟนะครับ มันก็จะได้ครบวงจรในตามพื้นที่ที่เขาต้องการนะครับสววสก็ คอยเป็นพี่เลี้ยงฮือมาโดยตลอดนะครับในจุดนี้ เขาก็บ่ทิ้งบ่ขว้างในแต่ละหน่วยงานนะครับจะมา บูรณาการกันนะครับ แต่ พวสนี่เขาก็บ่ได้ลืมพี่น้องนะครับเขาก็ถึงเขาอยู่ไกลแต่เขาก็ใจเขาสู้ถึงตีนะครับถึงตีครับผมก็ได้ไปศึกษา ดูงานเชียงใหม่นะครับป่าเมียง นะครับ ได้องค์ความรู้เนี่ย มา มาเนี่ยมาทำของผมมันก็เกิดความสำเร็จ ด้วยดีนะครับ ครับ แล้วก็นอกจากกาแฟ ก็ผมก็จะปลูกผักใน ไต่โรงเรียนนะครับ
เนี่ยเป็นหน้าข้าเจ้าเลยนะ
แล้วก็ ผมก็จะเนี่ย นาคันบันไดตัวบ่ใจว่าเตาอี้หรือว่าไม่ฝน ตามที่ แนวโครงการพัฒนาพื้นที่สูงหรือว่าสววส มา ช่วยนะครับหลายๆอย่างผมจะได้มีรายได้ อยู่ตลอดปีแล้วผมจะ มีเงินในส่วนเนี่ยเอาไป ส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่าใจประจำวันของผมกับชีวิตนั่นมันก็จะดีขึ้นมาตาม สวพสเขาได้ช่วยนะครับผมก็ ภาคภูมิใจในจุดนี้นะครับที่ได้ร่วมโครงการสวพสนะครับผมก็ เมื่อก่อนนี่ก็ บ่มีไผ นะครับมีกันบ่กี่คนที่ว่ามาช่วยเนี่ยนี่ก็มีกันสักเจ็ดคนเนี่ย เขาก็ บอกว่าเนี่ยไปเนี่ยหยัง เรื่องนี้ เดี๋ยวบึดเขาจะมายุดให้ยุดป่าเขาเออเขาก็ว่าว่าเขาบ่ยุดแหละนี่เขามี ที่แนวตั้งที่ดีๆมาช่วยเขานะครับแนวตั้งดีเขาก็ทดลองว่าเออสัก เนี่ยแค่สามเดือนนะครับเนี่ยแค่สามเดือนนี่คือว่าปลูกผักนี่หันผลทันทีคือเขาไล่ได้เนี่ยมันก็หันเขากับไป นะครับเขากับพี่น้องนี่ก็ตามมาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันนี่พี่น้องเขานี่ก็จะมาสนใจนี่ เก้าสิบคนนะครับตีว่าเก้าสิบคนเก้าสิบรายนะครับ ที่เขามาสนใจเรื่องว่าจะติดตามโครงการเนี่ยสวพสเนี่ย จนระเบิดออกจากใจของพี่น้องเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็ อย่างอื่นมันจะ ปลูกพริกหวานปลูกพริกหวานนี่ก็ สามเดือนก็ได้ผลผลิตเหมือนกันนะครับว่าสตรอเบอรี่องุ่นเขาก็ปลูกมาก็ได้ประโยชน์ได้ผลตึงนั่นนะครับบ่ใจว่าบ่ได้ผล มันอยู่ที่คนที่สนใจตัว คนเอาใจฮักใจใส่เนี่ย มันบ่มีอย่างที่เขาเนี่ยบ่ได้ครับเขาก็เนี่ยได้กัน กัน ทั่วไปนั่นแหละนะครับมันจะ บ่มีบ่บ่ยุ่งยากแต่ว่าที่ยุ่งยากนี่คือว่าที่เขาบ่ฮู้มาก่อนนี่คือว่าสวพสเขาก็ จะแนะนำมาโดยตลอดเป็นพี่เลี้ยงคือแบบว่าอาจารย์ชัยวัฒน์เนี่ยเขาเป็นคนบุกเบิกผมก็ได้อยู่กับ กับอาจารย์ชัยวัฒน์นี่มาตลอดถึงจุดบัดนี้เขาก็บันทิ้งบ่ควางผมก็ภาคภูมิใจที่อาจารย์เป็นพี่เลี้ยงฮือตลอดเขาลงพื้นที่เขาเนี่ยแต่แต่บ่ว่านาคันมันไดกะว่าพริกหวานกะบ่ว่าอะโวคาโดหรือว่าพีชหรือว่าผักใบ นะครับ ในโรงเรียนเขาก็หามาฮือหมดระบบน้ำระบบหยังเขาก็หามาฮือหมดผมก็บอกว่าจะตอบคุณ จะขอบคุณได้จะได้นอกจากความขอบคุณนะครับที่ขอความภูมิใจนี่คือผมกับ ดีใจจัดนักนะครับที่ว่าได้มีสวนของตัวเก่า ที่ได้มีรอยยิ้มนะครับที่ว่าคือพี่น้องจากบ้านมีความสุขตัวว่าผมเนี่ยจะอีถูกละนะครับพี่น้องก็ว่าหันมาตัวก็ดีใจ ใจที่เขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ